ฟินทั้งเอเชียค่ะ พีพีหลุดโป๊ะกลางวงของขวัญพิเศษจากบิวกิ้น เป็นการฉลองวันเกิดอายุครบ 24 ปีเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ที่อลังการสุดๆของพีพี งานนี้มีแฟนๆส่งของขวัญมาให้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเค้ก 24 ชั้น สูงถึง 4-5 เมตร และเค้กเงินอีกมากมายค่ะ โดยล่าสุดพีพีได้เผยถึงของขวัญที่คู่จิ้นให้ด้วยว่าบิวกิ้นไม่ได้อวยพรอะไรเป็นพิเศษ เพราะเจอกันทุกวันอยู่แล้ว แค่บอกว่าวันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุข เป็นคำอวยพรเล็กๆ ดีใจที่ยังอยู่ด้วยกัน เขาก็ยังน่ารักเหมือนเดิม จะจับมือกันตลอดไป ส่วนของขวัญที่บิวกิ้นให้มาเป็นอะไรไม่รู้กล่องแดงๆ เขาตั้งใจซื้อให้เราปีนี้ปีที่ 7 แล้ว คงคิดว่าอะไรไม่ออก เป็นคุณค่าทางจิตใจแล้วจริงๆ อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องกล่องแดงกล่องดำ บิวกิ้นอะไรให้ก็บอก บอกแล้วแค่ทำตัวน่ารักๆก็พอ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ